วันนี้เราจะมาเล่นเกม Baby the Yellow ขอเบาเสียงก่อนเผื่อไม่ได้ยินเนาะ เอาแบบเบาเสียงสุดๆเลยเพราะว่าคลิปที่ผ่านมาคือไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ได้ยินเสียงแต่แบบเสียงเกมเนาะ เพราะว่าเราคือเวลาเราเล่นอะเราเอาหน้าจออะห่างกับห่างกับหน้าเรา เพราะว่าเราอัดผ่านมือถือเนาะ เราก็เอาเอาเอาหน้าไปใกล้หน้าจอไม่ได้ เราก็เลยจะต้องแก้ปัญหาด้วยการเบาเสียงแล้วก็พูดให้ดังขึ้น ก็เริ่มกันเลย คืนแรกพี่เลี้ยงถึงเวลานอนแล้วน้อง พี่คิดแบบนั้นจริงๆหรอ เออหวัดดีจ้า เสียงเบาก็ขออภัยด้วยนะ ขอปิดเสียงก่อน เผื่อไม่ได้ยินน่ะ เผื่อไม่ได้ยิน ปิดเสียงนะ สวัสดีจ้า อืม ขอโทษด้วยนะที่ปิดเสียง เปิดเสียงหน่อยดีกว่าเนาะ เออ ไปกันดีกว่าจ้ะ คือไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าเราเป็นหวัดอยู่ อ่ะ กินเสร็จขี้ เราก็จะพาน้องไปยังโต๊ะเปลี่ยนก่อน อุ้ย เปิดน้ำได้ด้วยเหรอ หยิบไม่ได้ โต๊ะเปลี่ยนอยู่ไหนอะอ๋อ อยู่นั้น เฉยมากเลย ไม่ได้เล่นเกมนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะ ยานแมว เดี๋ยวน้อง ฮะ น้องหายไปไหนอะ อ๋อ มันนั่งเบลออะไรอยู่ตรงนี้อะเออ คุณน้องก้า แป๊บนึงนะ น้อง น้องคือแบบจ้องเรามากเลย มาค่ะ มานอน เนาะ นอนเลย อ่ะ ตามหาหนังสือนิทานแล้วนั่งลง เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เอ้า ใส่ไม่ได้ ชุดแมวดำ ช่างมัน ค่อยใส่พรุ่งนี้ หนังสือนิทานเรื่องเจ้าชายและเจ้าแมว ข้ามชายฝั่งไปยังดินแดนแสนไกล ด้วยดวงดาวมืดมิดเหนือหัว เจ้าชายหลับไปจนกระทั่งมีเจ้าแมวกระโดดข้ามตัว
ข้าเจอสวนลับแล้ว
เจ้าแมวพูดด้วยเสียงสดใส เดี๋ยวเราฝากแบบ แล้ววิ่งอย่างตื่นเต้นออกไปสำรวจยามราตรี พวกเขาเดินผ่านประตูสวนสีทอง
ดูต้นไม้พวกนั้นสิ
พวกเขาเดินผ่านทางเดินกรวดแสนน่ารัก
ดูดอกไม้สีสวยสิ
พวกเขาเดินผ่านแท่นน้ำพุอันสวยงาม
ดูสายน้ำที่เต้นระบำสิ ดูสิ ดูสิ ดูสิ
แต่เจ้าชายไม่ชอบสวนแห่งนี้ และเริ่มเตะต้นไม้ทันที เขาถอนและคว้าพุ่มดอกไม้ อ่านว่าอะไรถลึงดึงใบ พวกมันออกไป เขาทำลายทุกอย่างเพราะมันสนุก เจ้าแมวมองด้วยความกลัว
ข้าผิดอะไร
เจ้าแมวร้องออกมา
ข้าไม่ควรพาเขามาที่นี่เลย
นอนแล้ว เจ้าชายเจ้าชายนี่คือน้องเปล่า ดีเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น่ารักปิ๊กเอาไปด้วย บ๊ายบาย ตัวตัวจริงอยู่นั่นตัวปลอมอยู่นี่ไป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 นอนนอนนอน รอทีวีรอดูทีวีรอพ่อแม่โอเค คือเราเป็นพี่เลี้ยงเจ็บปะอุ้ย แมว <coughs> ปลดล็อกหมดหัวตัวแล้วได้เลย นั่งบนโซฟาเนาะ อะไรเนี่ยเราดูแต่ภาพส้ม ให้เราดูอะไร กล่อมน้องน้องร้องเหรอเราไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเพราะเราเบาเสียงเยอะมาก ไปน้องน้องไปไปไป เราชอบตุ๊กตาตัวนี้มากเลยอ่ะอ่ะ พาน้องไปนอน เอามาอยู่ตรงนี้ได้ไงโอ้ยน้องนี่ทำหน้าเศร้าเลยไม่ต้องร้อง แม่ เด็กปีศาจไปไปไป เฮ้ยเฮ้ยเตะเตะทำไม เตะทำไมก็ เอาไปดิเอาเอาเตะเตะเตะ เอากระต่ายไปกระต่ายน้องน่ารัก วาง ไอเนี่ยเพิ่งอ่านภารกิจวางตุ๊กตาถูกต้องในเตียงกระต่ายไป อ๋อไม่ชอบ สงสัยเราอ่านเรื่องแมวเราน่าจะให้แมว เอาไป นอนนอนนอนไปเลย ปิดและ รอแพ่แม่เอ้ยพักผ่อนดูทีวีบนโซฟา สลับกันหมดแล้วเสียง นอนเลยจ้า คืนที่สองน้องหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่า ดูสิดูสิตลกใช่ไหมล่ะ พี่บอกว่าอย่าทำแบบนี้ไง ไหนน้องทำแบบไหนฮะฮะฮะ หยิบคนนั้นจากตู้เย็นได้เลยจ้า มีแมวดำด้วย เอ้าทำไมอยู่ดีๆตู้เย็นปิดเอง อืม เอาอะไรอันนี้อ๋อห้าขวด เออเดี๋ยวเบียร์ซ้ำเนียงเลย กูซ้ำอย่างนี้ดีกว่าซ้ำเนียงบ้านเองอ๋ออยู่นี่ เป็นคนมีมารยาทเปิดเซตปิดอายกัน เด็กมานี่มา อ่า ขี้เตกเลย <laughs> เออ เออ กางเกงในมีตา กางเกงในคู่ซูเปอร์แมนเลยนี่ <laughs> กางเกงในเชฟอืม อ๋อ หมาเช็ดเหลี่ยมไม่ปิดตู้ให้กันวัว อ๋อเห็นหวานลบไทยตาได้เหรอ มานี่มา หมีสีวิ่งจะเป็นอุบัติจริงอ๋อ อ๋อ อ๋ออยู่นี่ มานี่มา ห้องไรนี่ อ๋อล้างเด็กปีชาเลยอ๋อเก็บก่อน เอามา ใครเด็กเลย อีเด็กเอาไปเออดี พาน้องไปนอนรอพ่อไหม เฮ้ยตาเป็นตาแดงปีท่าเดียวปีท่าเดียวไม่ใช่เด็กเดียว เพราะฉะนั้น ปวดขี้ไหมน้อง ปวดขี้ไหม อยากขี้ไหม อ่า ปึงเปียปมจะตรงที่อยากขี้ต่อแล้วเอา เอานี่เป็นเก่งในไปจ้ะ อุ้มหัวแตกไหมอันเอาหัวลงเลย อุ้ม อุ้ม เด็กน้อยน่ารัก รู้สึกว่าที่เขามีเพ่กันนั่นเด็ก พาน้องไปนอนอ่านหนังสือนิทาน คราวนี้เป็นเรื่องเจ้าชายกับกระต่ายหน่อย คราวคราวนี้เราจะพักเร็วๆเลย
When
เมื่อเจ้ากระต่ายมาเยี่ยม เจ้าชายเอ๋ยได้เวลาเล่นแล้ว แต่ดวงตาสีแดงคู่นั้นทำให้เธอกลัวและเธอไม่อยากอยู่ที่นี่เธอพุ่งไปยังทางออกเจ้ากระต่ายน้อยกระโดดเจ้าชายวิ่งตามเธอไปและกรีดร้องหยุดคำว่า
Turn.
อะไร อ๋อ อีเด็กนี่ ตีเด็ก ตีตะก็ไล่เลยเดี๋ยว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 ทำทำหน้าทำตาปีจาดไม่พอกาวราวกัน อยู่ก้าวดิครับตอนเตียง ไปกว่าเราไปได้
Through dark corridors.
เขาไล่ตามทางเดินมืดๆโดด เขาไล่ตามผ่านทางมืดๆโดดโดดโดด เขาหลบหนีที่ไร้ประโยชน์โดดโดดโดด วนไปรอบๆพระราชวังเข้าและออกไปจากสายตาโดดโดดโดด เจ้าชายจับเธอไม่ได้จิตใจเต็มไปด้วยความโกรธแค้นเจ้ากระต่ายแอบออกไปทางประตูและหายไป ตามทางเดินเจ้าชายตะโกน
ข้าต้องการเพื่อนใหม่ เอามาอีกเดี๋ยวนี้อีกคนหนึ่ง
ข้าจะหามาให้เองไม่ต้องกังวล
แม่ผู้รักและห่วงใยตอบเขาไป เออนอนรับไปเด็กๆอือ อือ ได้ตุกตาแล้ววะ มึงพาไปเตะไปพอดไปตรงไหนแล้ว อ๋อมึงสังเกตนะ ตรงประตูมีรูปแกะแล้วก็รูปมงกุฎกัน ปักปอน ดู ดูทีวีเป็นตัวเอ้ยปักปอน เออนั่นแหละตุกแล้ว ใครอยู่ที่หน้าประตู อ๋ออีตายมันอยู่นี่เหรอ อืมมันบื้อหัวหัวแอกหัวแตกแบบนั้นนะนะ ตำหน้าตำตาเจ้าจ้อยก็ได้ก็ได้ โอ้ ใครจะมาไกลกินไหมนี่มีชีวิตไหม ถ้าเรายิบมันจะหายไปไหม ลองหันหน้าข้ามาเลย อืมหายไปจริง อันนี้นี่ วางกล่องบนโต๊ะ เจ้า ฮะตัวเจ้า วางกล่องบนนี้ได้ไหมนี่อ๋อไม่ได้ ตัวเจ้าน่าจะเป็นตัวนี้มั้ง อ๋อ ในที่สุด ในที่สุดก็มีเวลาสงบดูทีวีแล้ว ขอไอนะ เฮ้ย วันนี้ไม่มีเรื่องเด็กร้องเว้อ ไม่รู้ตอนนี้ได้ยินไหม คืนดีร่ามปีเลียง ราตรีสวัสดิ์ฝันดีนะน้อง น้องจะโชว์ความฝันให้ดู เสียงตอเล่มาก พักผ่อนดูทีวีบนโซฟา ไม่ดูเด็กเด็กเด็กน้อยเออก็จ้างแบบกี่บาทดิสองร้อยเออ เอ็นขี้เกียจ กล่อมน้อง ไปข้างบนเพื่อกล่อมน้องเออ โอ้ดำน้ำมันพริ้ว ออกจากห้องแล้วปิดประตู เอารางวัลปลอบใจ เอาเป็ดไปอุ้ยเดี๋ยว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  เอาล็อกแล้วลืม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 ใช่เอออู้แมวไว้มัน อะไรกิน ปังชีสดีไหมเออดีจอบชีสอยู่พอดีเลยเออ ไม่มีจานกันนี่วางวางกองจานเอ้า ใส่เป๊ะปันยังไงนี่ วางขนมปัง เฮ้ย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 รูปหน้านี่มันเปลี่ยนมาอย่างนี้มึงนั่งเกตเอ้าอะไรนี่ จีกางเหรอ กับกระต่ายตาแดงแล้วก็มีมนุษย์กีกางที่เรื่องหลอกง่ายหน้าประตูหรอกมี กุญแจอะไรกันไปเหรอเอ้ย หน้าชีดีไหมเออดี นี่แหละจอบขนมปังหน้าชีใจเอ็ม ใส่ชีส เอ็มกิน แล้วก็ตบท้ายด้วยแผ่นแผ่นสุดท้าย รอเล่นนะยังไม่ตบท้าย เราต้องใส่ไข่ไปด้วย หนึ่งฟอง ตอกลงไป แล้วก็วางขนมปัง นี่ผลงานชิ้นโบแดง ทำนังไม่ถึงหนึ่งนาทีนู้น เฮ้ยติดไปได้เพื่อนนั้นกินมันง่ายๆขึ้นกว่าอ่า อ๋อแล้วนั้น เจ้าของบ้านน่ะตายเลย มันจำข้อนี่ก็ชื่อมาพัง โอ้อะไรอย่างนี้ ขี้เกลือนเนาะ เต็มปืนมาเลย ขี้เกลือนเจ้าของบ้านเนาะ ท่านอย่ารักเลยนี่ท่านอย่ารัก ขี้กลาง ฟรีสมีอะไรอย่างนี้ อ่านไม่ออกอ่านอังกฤษไม่ออก อะไรนี่ภารกิจป้อนน้องสิเจ้ามอนสเตอร์ ปีศาจเหรอฉันไม่ใช่ปีศาจ อืมเราต้องป้อนน้องจริงเหรอ มาน้องมา เอาไข่กินมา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  มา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  เอาล็อกแล้วเออ ตกลงเราต้องป้อนนมน้องเออไม่นุกเลย เจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านโอ้ เจ้าของบ้านซื้อตู้เย็นรุ่นอะไรอันนี้ โอ้ รุ่น รุ่นโตโยต้าตู้เย็น อ๋อ อ๋อ โอ้ ก็หลงกดเด้อเออเอออ๋ออยู่ดีดีเจอใช่เลย ฮะ ลำน้ำมันเอเลี่ยนนั่น เอเลี่ยน จุลศิกพาร์ค อ่ายิ้มแล้วยิ้มแล้วยิ้มแล้วเออ อุ้ยขี้ยกขี้ ต้องจับโค้งนะ คิดคิดตรงนู้นไม่ได้นะรู้ไหมต้องคิดตรงจักโคก ก็จักโคกเลย ขี้ตรงจักโคกก็ใจไหม อ่าตัวยังไม่ให้มิ้นดีต่ำเปื้อวะเออเปลี่ยนเป้าก็ไม่หรอแล้ว อ้าวแล้วเมื่อกี้ป้าไปดีอยู่วะ อ๋อไม่ยอมลงเอง <coughs> หนึ่ง เอ้ยไม่จ่ายไม่ได้เดิน หนึ่ง สอง สาม เอ้าหัวแตกได้อัน เอาไม่ยืดเลยไม่ยืดเลย เอาหนึ่ง สองสาม เออสวย วิ ตูดแน่นมากเลย มามามาน้องมา อุ้ย ดีนะปิดเสียงหน่อยไม่งั้นกรีดหลันบ้าน ไอ้เด็กนี่ไม่ต้องมาทำหน้า โอ้ยโอ้ย ทุบก็จุกจุกเจินเออจังมัน อุ้ยก็กองนั้นจะกินได้ไหมนี่อยากได้ <laughs> โอ้ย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 อะไรอะไรตีนอ๋อของเล่น อุ้ย เอาตุกด้วยมือเปล่าเลยมามามาอีเล็กนะไม่กลัวเลยอะมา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  ได้เวลาดูหนุ่มไหมแล้วอืม ขับไล่ปีศาจ ปกติเจอแต่ปืนลูกซองกับไล่ปีศาจจงปีโป้ อันนี้จุกนมกับไล่ปีศาจเอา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 ไปนู่นเลย อะไรเด็กนี่ ตัวรุ่งขาดเอาทำตาแดงเลยต่อยเนาะต่อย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 เลย ไข่บ้าเมื่อกี้เดินตามปีศาจไปไม่ เออ ห้องนี้นี่ล็อกห้องเนี้ยล็อก ห้องเนี้ย ห้องไปทางนับตังค์ไงแม่นี่มึง <coughs> น้ำมันเปรต มันเหมือน ทำตาตีโปดเลย โอ้ล็อกแล้วข้างข้างแล้วล่ะ เอาให้แน่กว่านี้ได้เหรอ หนึ่งสองสาม เออพอดีเป๊ะ วางตุ๊กตาที่ถูกต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บวิญญาณแมวก่อน ตาเกะเรานี่ลงแท่งเลยเออ ตาตาพิจี้อ่ะ อืมเจ้าชายกับแกะ มันหนาวเหน็บ <coughs> ไปทั้งปราสาทแสงจันทร์สาดส่องไปทั่วสายลมพัดผ่านไม่นะผ้าม่านปลิวสะบัดเปิดออกเจ้าชายน้อยอยู่บนเตียงของเขาแต่เขานอนหลับไม่ลงเขาจึงเรียกแม่ของเขา
ช่วยออกไปตามหาเก๊กของข้าที
โอ้โหน้ำมันปีศาจ <laughs> โอ้ ใส่หน้ามันตา
ข้าก็หาย
เจ้าชายน้อยกล่าวเจ้าแกะจึงไปนำน้ำดื่มมา
ข้าสกปรก
เจ้าชายกล่าวเจ้าแกะจึงเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เขา
ข้านเวย
เจ้าชายกล่าว
ขอแค่นับเจ้าที
หนึ่ง สอง สาม
มีเครื่อง
เจ้าชายกล่าว
ก่อนที่ข้าจะไปนอน
เขาเปิดดวงตาสีแดงและหันหน้าไปทางเจ้าแกะ
มาร่วมฝันกับข้าด้วยกันสิ มามาอยู่ในหัวข้าตลอดไป
เจ้าชาย เอ๊ะเจ้าแกะเดินไปอย่างเชื่อฟังจิตใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัว โอ้เละหน้าเจ้าชายปะ อะไรอ่ะหนังกินไม่ออก อ๋อไม่ใช่เจ้าก็ตายงบนี่ไปแล้ว โอ้สวัสดีจ้า ฮะ อะไรอ่ะนี่ คุณป้าปีศาจเลย อุ้ยเด็กมาตีโปใจ น่ากลัวมากเลยเด็กมาตีโปใจ โอ้ กูดไน กูดไนราตรีสวัสดิ์ อย่างน้อยเขาว่ากูดไนกว่าเนาะ <laughs> อ๋อก็นอนเล่นนะ นั่งเล่นแค่ล่างแหละ ไม่ผาบดำ เอาอีกตอนนี้เอาอีก น่าจะยาวหนีเลยแมวดีกว่า อุ้ยเลือกบอทได้กัน เลือกตีดิโอเคโอ้เมื่อกี้เราเพิ่งเล่นบอทแกะไปแกะตีตุกกิน กระต่ายคือรอบนี้มาได้แมวคือ แมวคืออันนี้ แมวคือเออ ไม่รู้ เอาเล่นแกะก่อนเราจะไปทดลองทำที่เรายังไม่ได้ทำที่ คือเราจะเก็บวิญญาณแมว คืนแรกพี่เลี้ยงถึงเวลานอนแล้วเหรอบลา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 อ่านมาแล้วจ้า ป้อนอาหารน้องไม่ ไม่ป้อนค่ะกลาน
เราก็จะเอาชุดแมวที่เราลืมใส่มาตลอดทั้งสามวันเลย สามวันนั้นที่จริงว่าใส่ได้แหละลืมทุกทีนึง เออน่ารัก โอ้ เมื่อไหร่รู้ไหม เหมือนแมวจร กาดอีกช่อง <coughs> อีกสองน้ำท่าอีกนั่นใด ของกลัว มีได้มั้งโอ้เจอเลยว่าได้ เฮ้ยเฮ้ย มีอะไรอยากลอง อันนี้คือไม่เข้าข่ายทำร้ายเด็กนะเพราะว่า เด็กมันทำร้ายฉันก่อนค่ะ อืม เอ้ยเอ้ยไม่รอไม่รอ มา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 เล่นชุดบาสกัน หนึ่งสอง สาม เอา หัวแตกไหมอะหัวแตกอะไรกันเอาปั๊มเต้มมีปั๊มปั๊มเต้มพรึมพรึม ปั๊มเต้มเร็วปั๊มเต้ม เอาไม่ใช่ข้าวนี่ เออจังมันนี่มันหนังอยู่นั่นแหละอืม อ้าววิญญาณนะก็พอด วิญญาณอะไรไม่รู้ เออ เอ้ยเอออะไรอย่างไร ออกมา เฮ้ยอันนี้เราไม่ได้กล้าไปเตีย ต้องการกุญแจจังมัน เล่นบันทึกอะไรกันนี่ โอ้ รับยาวเฟื่อยเลย เฮ้ยปลดล็อกกล่องของเล่นแล้วเย้ มี มีบาสเกตบอลหมอเครื่องบิน โฟโล่ลูกโป่งบล็อก ปืนโฟมรถไฟรถซูมี่ ขอเล่นรถซูมี่ก่อน อันนี้ที่จริงของเล่นเด็กนะแต่ว่าเราขอเล่นก่อน อ้าวแหวก ไม่ผิดหวังจริงๆอันนี้อุ้ย กินแบบนี้เหรอ ขอก็แล้วกันอืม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  โอ้หนึ่งแต้ม ขออีกดอกอืมเข้าเป้า อืม อืมอุ๊ จะรู้ลูกตาเลยเหรอ เข้าตูด เข้าตา สยองอ่ะ ไม่ได้เดี๋ยวคลิปเหลือง โซโล่ คอนตี ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอ่ะปิด หมออีหมอมาได้นี้ได้ไง ไปเลยไป <coughs> แค่นี้เหรอ แล้วเอ้ยอะไรอื่นนี่คืออะไร เฮ้ย อะไรอ่ะ ทางลาด <gasps> หรืออะไรหนึ่งหนึ่งออกแล้วมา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 อีรถอีรถมา มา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  เอาอีหมอมานี่นี่ได้ไง เอาไปเลยไปอย่ามาขวางทาง น้องนะ <laughs> เหมือนเด็กเป็นยาอ่อน อะไรอันนี้ โอ้ ไว้ตี ปอง นี่ก็ปอง ปอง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  ตีตี เด็กไม่ดีทั้งโลนเลยนะโดนค้อนหัวทุบกะโหลกนานา วีอะไรนี้ปืนฟองน้ำ เฮ้ย ยิงใส่หน้าเด็กได้ไหม เฮ้ยน่ารัก นี่คือ วีน่ารัก เอาไหมหมดเลยมามามา เฮ้ย อะไรอ่ะ คืออะไร อาบิชา หืม อุ้ย อ๋อ ก้มหัวไว้เจ้าเขาหงอย เสียงร้องไห้อันจุยเฉียวตัวเฉียวไปเฉียวเฉียว อ๋อเรื่องมาแบบนี้เลยเรื่องใหม่เป็นแบบนี้ อ๋อ นี่เรามีของหลายอย่างมากเลยไม่ว่าจะเป็นอู้ลูกหมุน ถุงตด โอ้ยนิสัยไม่ได้เลยอะตดตดโอ้ยตดนิสัยไม่ดีเลย โอ้ ใครแกล้งวะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย อีนี่อะไรอ่ะ เฮ้ยรองเท้าแตะของพ่อ โปงอ๋อดึงหนูตึก เฮ้ย ปืนของเล่น อ่า ปงชงปงชงชงมาชงชง เฮ้ยลืมไป มันมีโหมดด้วยนี่หว่ามันปรับยังไงอะโหมด อ้าว คืออ๋อเมื่อกี้เครื่องฉันค้างค่ะ เด็กมานี่มา ถึงเวลาเติมตาเลย โหมดต่อไปคือโหมดความชมคมชัดต่ำสุด นี่ โอ้โห อือหือ พิกเซล โอ้โห ลายตาสุดๆในเงามันกระจกดิ ก็ยังเป็นพิกเซล ฟองอากาศก็ยังเป็นพิกเซล ค้อนเวลาทุบล่ะ เอฟเฟกต์ก็ยังเป็นพิกเซล สำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย